สองตัวพ่อแทยังและจีมินกับผลงานเพลงใหม่สุด smooth Vibe นับเป็นอีกหนึ่งการเจอกันของ 2 นักร้องดังฝั่ง K-POP ที่แฟนๆ ไม่คาดคิดมาก่อน อย่างแทยัง Big Bang และจีมิน BTS ในเพลง Vibe ซึ่งนับเป็นการกลับมาออกโซโล่ในรอบ 6 ปีของแทยัง หลังปล่อยอัลบั้ม White Night เมื่อปี 2017 เพลงนี้ไม่เพียงแค่ได้หนึ่งใน main vocal จาก BTS อย่างจีมินมาร่วมร้อง แต่จีมินยังมีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อร้องด้วย ซึ่งการร่วมงานของทั้งสองก็เรียกความสนใจจากแฟนๆ เป็นอย่างมาก จนเพลงขึ้นอันดับหนึ่งใน Billboard Hot Trending Songs ตั้งแต่ปล่อยทีเซอร์ และหลังจากปล่อย MV เพลงเต็มที่โชว์ Vibe สุดเท่ผ่านพลังเสียงและท่าเต้นสุด smooth ของทั้งสอง ก็ทำเอา Twitter คึกคักด้วยแฮชแท็กชื่อเพลงและชื่อศิลปิน เรียกได้ว่าเป็นการโคจรมาพบกันของสองศิลปินระดับโลกที่เรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าแฟนคลับไปได้เต็มๆ แจฮยอน NCT ไอดอล K-POP คนแรก ร่วมแคมเปญระดับโลกกับ PRADA จารึกประวัติศาสตร์วงการ K-POP กับแจฮยอนวง NCT ที่นับว่าเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกที่ทางแบรนด์ดังจากอิตาลีอย่าง PRADA ดึงเข้าร่วมแคมเปญหลักระดับโลกกับคอลเลกชัน Spring Summer 2023 โดยล่าสุดแจฮยอนได้เผยภาพถ่ายชุด All Black กางเกงขาสั้นของคอลเลกชันนี้ที่ฉีกลุคเดิมแถมเพิ่มความหล่อจนเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ นอกจากนี้ยังได้นักแสดงระดับอินเตอร์อย่างหนุ่มหล่อลูวิพาทริชจาก Enola Holmes สาวสวยข้ามเพศ Hunter Schafer จากซีรีส์ Euphoria และ Letitia Wright เจ้าของบทชูรี Black Panther คนใหม่มาร่วมแคมเปญด้วย ซึ่งจากการร่วมแคมเปญระดับโลกครั้งนี้ แฟนๆ น่าจะได้เห็นแจฮยอนโลดแล่นในวงการแฟชั่นมากขึ้น ถือเป็นความสำเร็จในฐานะ brand ambassador ของ PRADA ที่จะพาให้เขาก้าวเข้าสู่การเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นไอคอนคนสำคัญในอนาคตค่ะ ประกาศผลหนุ่มสาวนักแสดงหน้าใหม่จากเวที Campus Star 2022 จบไปแล้วกับงานประกวดเฟ้นหาดาราหน้าใหม่ Campus Star 2022 รอบตัดสินเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยบรรยากาศภายในงานก็คึกคักด้วยมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินสาวมาแรง แองจี้ทิติชา และตู่ภพธรแถมแฟนๆ ยังได้meet and greet กับคู่จิ้นจากซีรีส์ฮิตเรื่องพี่จะตีนะเนย อย่างต้าอธิวัฒน์และบอมธนวัฒน์ด้วย งานนี้เหล่าผู้เข้าแข่งขันเปิดตัวด้วยโชว์สุดยิ่งใหญ่ เป็นการพิสูจน์ผลงานการเวิร์กช็อปสุดเข้มข้น แถมผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้ง 6 คนยังต้องงัดความสามารถเฉพาะตัวออกมาแบบจัดเต็ม เพื่อโชว์การแสดงประกบดารารุ่นใหญ่ อย่างเต๋าสมชาย และนักแสดงสาวสวยมุกพิชนา จนในที่สุดก็ได้หนุ่มสาวผู้ชนะเลิศอย่างลอตโต้จิรวัตรและพิมปานวาด ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงหน้าใหม่ด้วยนะคะ แฟนๆ รอติดตามผลงานของน้องๆกันได้ทางช่อง MONO29 ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของกระแสบันเทิงโลกนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วน้ำขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ